สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวผ้าไหมเมืองสุรินทร์เช่นเดิมนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูสามตะกอและก็เป็นสีธรรมชาติ คนขายบอกว่าลายนี้เขาเรียกว่าลายโฮลแปรขนองซึ่งเป็นภาษาเขมร แต่ถ้าภาษาไทยก็อาจจะแปลได้ว่าลายโฮลกลับด้านค่ะ และคนขายกำลังกางให้เราดูนะคะ ก็จะสวยงามทีเดียว เป็นสีที่ใส่ได้ในทุกโอกาส ก็อย่างที่เคยบอกว่าถ้าเป็นสีธรรมชาติเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเย็นๆ และก็ใส่แล้วดูหรูหราค่ะ และพื้นต่อไปเนี่ยผู้ขายไม่สามารถบอกเราได้ว่าเป็นลายอะไรนะคะ แต่ว่าอ้อจำได้แล้วค่ะ เป็นลายร้อยดาวนะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นดาวเล็กๆทั่วผืนนั้นเลยนะคะ นี่ก็เป็นสีธรรมชาติเหมือนกัน จะออกเป็นแนวโทนสีน้ำตาล แอดไม่สามารถที่จะเอาเสียงของคนขายออกได้นะคะ เพราะว่ามันมีการเล่นเพลงด้วยก็เลยเอามาพากย์ต่อเนาะ ก็ถ้าอธิบายผิดก็ต้องขอมาอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ลายนี้ก็สวยทีเดียวเลยนะคะ จะเห็นว่ามีตรงปลายๆเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเต่านะ ถ้าโบดูอ่ะคิดว่าคล้ายๆลูกเต่านะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นดาว ซึ่งลายเนี้ยนิยมทีเดียวเลย จากหลายๆร้านจะมีลายเนี้ยที่เป็นลายที่ชูโรงนะคะ เพราะว่าเวลาไปสัมภาษณ์ที่ร้านบอกว่าอยากเสนอชิ้นงานชิ้นไหนของร้าน ส่วนมากก็เขาก็จะหยิบลายร้อยดาวมาให้เราดู ก็ถ้าใครสนใจอยากที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากให้ถ่ายผ้าไหมแบบไหนนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ได้ หรืออยากที่จะสอบถามโดยส่วนตัวก็สามารถที่จะโทรมาตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้ และก็เพจเขมรเมียฝรั่งหรือ ไอ ดี ไลน์ เขมรเมียฝรั่งนะคะ แอดก็เป็นชาวสุรินทร์เนาะ ก็อยากที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ และก็ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่เป็นของสุรินทร์นะคะ และผ้าไหมที่กำลังดูอยู่เนี่ย คนขายบอกว่าเป็นไหมไหมบ้านนะคะ ก็จะมีความนุ่มกว่าไหมที่เขาเรียกว่าไหมจุนเนาะ ก็ลองสัมผัสแล้วเออก็นุ่มจริงๆนะคะ ก็คนขายเป็นคนที่มาจากอำเภอศรีขอรภูมิบ้านจารพัฒซึ่งจะมีแม่ค้าที่มาจารพัฒเยอะมาก และพี่เขาก็เพิ่งมาขายที่ตลาดนัดผ้าไหม สุรินทร์เนาะเป็นครั้งที่สองนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็จะมีขายทุกวันเสาร์เท่านั้นนะคะ ก็จะเริ่มขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองก็จะทำการเก็บตลาดค่ะ และตลาดนัดผ้าไหมท่านสามารถที่จะเดินทางมา เขาเรียกว่าถนนหลักเมืองของในตัวเมืองสุรินทร์ หรือจะตั้งอยู่เรียกว่าหน้าศาลากลางหลังเก่านะคะ หรือตรงข้ามศาลของอำเภอเมืองสุรินทร์นั่นเองก็หาง่ายๆ และตอนนี้ที่กำลังดูอยู่ก็จะเห็นการเปรียบเทียบระหว่างผ้าไหมที่ย้อมด้วยสีเคมีนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งด้านขวามือจะเป็นสีเคมี จะมีลักษณะที่เป็นสีที่มัน colorful สีสันเนาะ และก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นสีธรรมชาติก็จะออกซอฟต์ๆหน่อย ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละส่วนบุคคลเนาะว่าเราจะชอบผืนไหน และที่กำลังกลางเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าลายโฮลนะคะ ลายโฮเป็นลายอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ โฮลหมายถึงการไหล ก็คือลักษณะของน้ำที่ไหลเข้ามา ถ้าใครใส่ผ้าไหมลายโฮจะเสริมสร้างสิริมงคล จะทำให้ท่านนั้นมีเงินมีทองไหลเข้ามาในชีวิตนะคะ ลายโฮจึงเป็นลายที่เป็นอันดับที่หนึ่งเลยของผ้าไหมเมืองสุรินทร์ที่มีคนชอบซื้อมากที่สุดค่ะ ฉะนั้นถ้าท่านเดินดูทุกร้านท่านจะพบว่ามีลายโฮ อันนี้ก็จะเป็นลายโฮคล้ายๆสีชมพูเนาะ แล้วก็จะมีแต้มสีเหลืองกับสีเขียว ก็ลายโฮก็แล้วแต่ว่าใครชอบเนาะ ก็อย่างที่บอกว่าใครชอบสีอะไรนะคะ ก็มาเลือกได้เลยเนาะ วันนี้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบที่แอดรีวิวผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะคะ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะที่นี้ ถ้าใครสนใจที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากให้ถ่ายผ้าไหมที่เป็นแบบกีตกอหรือประเภทผ้าไหมแบบไหนก็สามารถแนะนำมาใต้คลิปเลยนะคะ หรือถ้าอยากติดต่อส่วนตัวก็ ติดตามตามเบอร์โทรด้านล่างหรือเพจและก็ ไอ ดี ไลน์ เลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ